يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนาช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนานะครับผ่านทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับมูลนิธิศรัทธาชนนะครับก็คงจะต้องขอให้พี่น้องนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับเพื่อให้ มูลนิธิศรัทธาชนและยาตีมทีวีอยู่กู้กับพี่น้องตลอดไปนะครับผม ผมชุมพลศรีสมบัติครับ
ครับผมรัชคำครับ
ครับไอ้เลิศครับวันนี้นะครับก็
ครับผม
มีกิจกรรมในเชียงใหม่เกิดขึ้นหลายงานนะครับเนาะ
ใช่ครับ
งานแรกที่โรงเรียนจิตภักดีนะครับเนาะ
ครับ
ก็สมาคมสตรีมุสลิมไทยนะครับ
ครับผมครับ
ก็ได้นำคณะนะครับนำโดยอาจารย์ศรีวัน
ครับผม
สายฟ้านะครับเนาะ
ครับผมครับ
ก็นำคณะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
นำสกาดมาแจกจ่าย
ครับ
เพื่อกับเด็กๆนะครับ
ครับ
เยาวชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กว่าสองร้อยชีวิตนะครับเนาะ
ครับผมครับครับ
ที่มารับสกาดวันนี้นะครับนะ
ก็ชื่นมื่นครับเนาะอบอุ่นครับชื่นตาเย็นใจครับ
ครับผม ครับเราไปชมบรรยากาศนะครับว่า
اللهم صل على محمد.
การแบ่งปันและการแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่นที่ด้อยโอกาสกว่าบ่เพียงแต่เป็นหน้าที่ของมุสลิมเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระทำที่ดีที่สุดที่สามารถจะนำผู้นั้นกลุ่มนั้นเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สมาคมสตรีมุสลิมไทยนำโดยคุณศรีวันสายฟ้าและคณะร่วมกองทุนสกาดจังหวัดเชียงใหม่แจกจ่ายสกาดการศึกษานักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กว่าสองร้อยคน
วันนี้สมาคมสตรีไทยมุสลิมแห่งประเทศไทยได้มาร่วมแจกทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้า ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะที่โรงเรียนจิตภักดีจำนวนสองร้อยคน คนละ สองพัน บาทก็เป็นเงิน สี่แสน บาทนะคะแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีวัตถุประสงค์ที่ว่าต้องการให้เด็กของเราเนี่ยได้ทานอาหารที่อร่อยและอิ่มด้วยเราก็จัดเลี้ยงอาหารทั้งอาหารเช้าอาหารกลางวันนะคะแล้วก็พร้อมเงินที่จะไปช่วยจุนเจือผู้ปกครองนะคะในโอกาสที่สภาวะเศรษฐกิจนะคะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นสมาคมถือว่าวัตถุประสงค์หลักในการบริหารสมาคมของเราก็คือการให้ทุนเด็กกำพร้าซึ่งเราได้ให้เด็กกำพร้าไม่ใช่เฉพาะที่เชียงใหม่นะคะเราให้มีงานประจำที่เราจะต้องหาเงินสกาดให้กับเด็กกำพร้าที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลปัจจุบันเรามีเด็กกำพร้าที่เราต้องดูแลชนิดส่งต่อจนจบมหาลัยนะคะจำนวนเกือบห้าร้อยคนปีหนึ่งเราต้องหาสกาดที่จะต้องมาแจกจ่ายกับเด็กทุนของสมาคมก็ประมาณเกือบ เกือบสองล้านนะคะจากเด็กห้าร้อยกว่าคนแล้วก็นอกจากนั้นวัตถุประสงค์อื่นก็คือเป็นหลักเลยเราจะช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยหรือผู้ที่เกิดอุทกภัยนะคะหรือมีโรคระบาดเกิดขึ้นนะคะสมาคมก็จะรวบรวมไปช่วยเหลืออย่างที่โควิดที่ระบาดอยู่ตอนนี้เราก็ได้ ช่วยเหลือในเรื่องของการให้เครื่องมือแพทย์ให้อาหารนะคะจัดอาหารกล่องให้ ยารักษาโรคและอื่นๆที่มีความต้องการแล้วก็ สิ่งที่จำเป็นก็คือน้ำดื่มเราให้หมดนะคะจากการที่เราช่วยเหลือถ้าตรงไหนชุมชนไหนขอมาเราก็จะจัดจัดสรรให้ไปนะคะนอกจากนั้นเราก็ยังช่วยเหลือผู้ประสบ อัคคีภัยอุทกภัยเราไปหมดนะคะ แล้วก็สำหรับทุนนี้ไม่ได้ให้เฉพาะที่เชียงใหม่นะคะเราจะให้ในส่วนภูมิภาคด้วยซึ่งที่เราทำไปนี่ก็มีจังหวัด ขอนแก่นจังหวัดสงขลานะคะและปีก่อนนู้นเราได้ไปที่จังหวัดสตูลนะคะก็เรื่องเด็กกำพร้าเหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนี้เราก็คงจะต้องไป ภาคตะวันออกเรายังไม่ได้ไปนะคะก็คิดว่าในส่วนนี้เราจะทำให้ครบทุกภาคนะคะแล้วก็เวียนกันอินชาอัลลอฮ์ค่ะงานเราก็ประสบผลสำเร็จมาทุกครั้งนะคะก็วันนี้ก็อบอุ่นนะคะ ได้ รับคำพร มากมายจากหลายๆท่านนะคะก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเราจะมาเยือน ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งค่ะ
ทั้งนี้ตัวแทนมัสยิดต่างๆและเด็กเยาวชนต่างก็มีความปลาบปลื้มที่องค์กรใหญ่ๆในส่วนกลางเข้ามาดูแลพวกเขาในพื้นที่
ก็ขอบคุณสมาคมสตรีไทย มุสลิมไทยแห่งประเทศไทยนะครับขอมาอัพเลยก็ที่แบบได้ให้ความช่วยเหลือทางภาคเหนือนะฮะหลายๆมัสยิดได้รับกุศลบุญครั้งนี้ครับในการที่ท่านได้ช่วยเหลือในการศึกษาเด็กๆซึ่งเป็นยุคที่วิกฤตนะฮะมากๆแต่ด้วยความอำนาจของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้มามอบให้กับเราก็ขอบคุณในที่นี้ด้วยขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมอบความดีบารอกัตและสิ่งที่ดีงามต่อท่านด้วยครับอินชาอัลลอฮ์
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้ทุนสกาดหนูๆค่ะ แล้วก็หนูๆจะตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนดีของสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำใจอันดีงามที่มาจากถิ่นอื่นเขารู้สึกภาคภูมิใจครับ เขา มุสลิมบอกว่าทั่วโลกเป็นพี่น้องกัน เขาเป็นเขาบอกว่าแจ้งในวันนี้ครับ ที่นี่ลำบากที่อื่นเป็นห่วงเป็นใยอะไรก็พยายามเชื่อมกันเยอะๆนะครับขอพรให้กันซึ่งกันและกันขอดุอากันด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์
มุสลิมชาวเชียงใหม่ขอขอบคุณสมาคมสตรีมุสลิมไทยที่แบ่งปันน้ำใจพร้อมเสียสละทั้งร่างกายและทรัพย์สินสร้างสังคมแห่งการให้ซึ่งทำให้ก่อเกิดความรักความห่วงใยในความเป็นพี่น้องนำสู่ความสันติสุขสู่สังคมต่อไป ชุมพลศรีสมบัติรายงาน
اللهم صل على محمد.
ครับก็ต้องขอขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่
มาชาอัลลอฮ์ครับ
ได้นำพานะครับพี่น้องจากแดนไก่นะครับมามอบน้ำจิตน้ำใจให้กับพี่น้องมุสลิมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผม ครับ
โดยเฉพาะ ทาง มัสยิดต่างๆนะครับก็ได้คัดสรรนะครับเด็กยากจนในพื้นที่นะครับ
ครับสิบเก้าพื้นที่ครับผม
ครับมารับสกาดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการ
ครับผมครับ
ทำให้ ชาวบ้านนะครับหรือละอ่อนเยาวชนนะครับได้ชื่นอกชื่นใจนะครับใน
ครับ ครับต่อยอดต่อชีวิตกันไปครับเนาะในช่วงนี้เศรษฐกิจบดีตัวครับผม
ครับผมก็แห่งงานหนึ่งนะครับก็เป็นการประชุมของคณะกรรมการกองทุนสกาดจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่ง
ครับ ครับ
ก็มาซ้อมแผน
ครับ
ซ้อม กำลังนะครับที่จะมาทำงานให้กับสังคมชุมชนของมุสลิมในเชียงใหม่ต่อไป
ครับ
ในเรื่องของสกาดนะครับเอาไปชมกิจกรรมของกองทุนสกาดก่อนครับผม
ครับ ครับรับชมครับ
การทำงานของพวกเรานะครับเราร่วมมือกันเราเข้าใจกันเราสามัคคีกันเรามีความอิคลาสเรามีความบริสุทธิ์ใจเรามีความยุติธรรมนะครับ ความช่วยเหลือก็จะมานะครับตราบใดที่เรายังอยู่ในกรอบเราเรายังอยู่ในหลักศาสนาเรายังอยู่ในแนวทางนะครับทุกปีนะครับเราจะเห็นว่าเงินซะกาตได้รับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ความเมตตาต่อพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องยิ่งขอบคุณให้มากขึ้นพวกเราก็ต้องยิ่งทำงานให้หนักขึ้นพวกเราก็ต้องยิ่งเขาเรียกอะไรแข็งแรงให้มากขึ้นอดทนให้มากขึ้นนะครับ
กองทุนสกาดจังหวัดเชียงใหม่ชวนคณะกรรมการเจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานสกาดประจำมัสยิดสรุปผลงานของปีที่ผ่านมาพร้อมแนะแนวการทำงานให้อยู่ในกรอบในครรลองของศาสนาทั้งนี้คณะกรรมการที่เข้าร่วมการประชุม ต่างคาดหวังเพื่อให้งานสกาดของจังหวัดเชียงใหม่บรรลุวัตถุประสงค์
เรื่องความคาดหวังตอนนี้ ก็คงจะเป็นในแง่อย่างอย่างอย่างที่ท่านประธานพูดนะครับว่าเราอยากจะพัฒนาให้ คนของเรากลับมาเป็นมือบนให้มากขึ้น นะครับ ก็ก็กำลังดูกันอยู่อย่างอย่างอย่างที่ที่ท่านประธานจุดประกายมาเราก็กำลังคิดกันอยู่ว่าจะทำยังไงให้ ให้คนของเราเนี่ย พัฒนาตัวเองพัฒนาอาชีพแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับผม
สิ่งที่คาดหวังในการของกองทุนซะกาตในวันข้างหน้าครับอินชาอัลลอฮ์ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวของ สร้างสร้างมือบนครับ อินชาอัลลอฮ์ครับแต่ละปีเราก็จะมีการเคลื่อนไหวแต่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาก็ดีการสังคมสงเคราะห์ก็ดีต่อยอดอาชีพก็ดีครับอินชาอัลลอฮ์ครับกองทุนเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ส่วนตัวเนี่ย เห็นว่าควรจะ มีการ พบปะกันนี้ครับอย่างน้อยปีละครั้งแล้วก็หวังในความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยที่จะได้ให้กองทุนซะกาตเนี่ย มีการ ได้รับซะกาตเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยได้ สำหรับคนที่ได้ซะกาตไปแล้วเนี่ยเมื่อเขาดูแลตัวเองได้แล้วสุดท้ายเขาได้ เป็นผู้ที่เป็นมือบนนะครับแล้วก็เอา มือบนของเขานั่นเนี่ยเอามาช่วยกองทุนซะกาตกำหนึ่งใช่ไหมเนาะ
อย่างชุมชนผมสันป่าตองเนี่ยเนาะ อัน คนคนทุกข์คนยากมันก็มีนะครับ ซึ่ง อย่างเช่นการต่อยอดอาชีพอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นความอ่อนแอของของกรรมการสุเราแต่เนาะที่ไม่ได้เข้าถึงแต่แต่แต่ว่าอินชาอัลลอฮ์อนาคตข้างหน้าก็ยังให้มันหันอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นกว่าปัจจุบันณปัจจุบันก็ดีแล้วครับ อัลฮัมดุลิลละ
กองทุนซะกาตเนี่ยผมมองละมันเป็นเครื่องมือที่เขาเข้าถึงเบื้องลึก ในส่วนของความเป็นชุมชนได้นักมีโอกาสเข้าหาพูดคุยและเมื่อชุมชนในระดับครอบครัวเนี่ยมันเริ่มเข้มแข็งนะครับเริ่มรู้สึก ความว่าอย่างไร คลายความกังวล ในเรื่องปากท้องกายอย่างกาปุ๊บโอกาสที่เขาจะนำเสนอในเรื่องของความสัมพันธ์ศาสนาการชโลมหัวใจมันก็จะง่ายขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยผมมองว่าสิ่งตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นเครื่องมือที่จะผลักดันเยาวชนของเราละอ่อนของเราที่ใหญ่ขึ้นมาได้เห็นถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ชุมชนมีต่อกันมันจะเป็นภาพในน้อยสุดตัวมันจะเป็นภาพของการที่รู้ว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นการขับเคลื่อนให้เกิดความรักใคร่
การทำงานศาสนาการดูแลสังคมแน่นอนย่อมได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
วัลลอฮุฟีเอานิลอับดมากานัลอับดุฟีเอานิอะคีตราบใดที่บ่าวของอัลลอฮ์ยังดูแลให้ความช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน บ่าวของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สุลาก็จะ อยู่ดูแลให้ความช่วยเหลือแก่เขาไม่ต้องกลัวลำบากครับ ไม่ต้องกลัวยากจนไม่ต้องกลัวที่จะพบกับความหายนะความลำบากในโลกดุนยานี้ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ที่อยู่คอยดูแลให้ความช่วยเหลือแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันอยู่อัลลอฮ์จะอยู่พร้อมกับเราบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พี่น้องครับเราก็จะเห็นพลังนะครับของคนทำงาน
ครับ
ศาสนาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะ
ครับ
เราก็จะเห็นการขับเคลื่อนความเข้มแข็งของกองทุนซะกาตในฐานะไอเลิศอยู่ในกองทุนซะกาตมาเมินนะครับ
ครับ
ว่ากองทุนซะกาตเขาแล้วมันมันมันกำลังเดินไปทิศทางใดครับผม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมเนาะระยะเวลาที่ผ่านมากว่าเจ็ดปีเนาะเราก็ได้เห็นความเข้มแข็งของชุมชนเนาะกลไกของมัสยิดในการขับเคลื่อนในการสอดส่องดูแลเนาะตรวจสอบดูว่าพี่น้องคนไหนมีความลำบากยากจนขนาดไหนอย่างใดก็เป็นฐานข้อมูลในการนำเสนอสู่กองทุนซะกาตบัยตุลมาลจังหวัดเชียงใหม่เพื่อมาเป็นการคัดกรองในแต่ละชุมชนแต่ละส่วนครับผมครับ
ครับหนึ่งงานที่เป็นรูปธรรมนะครับใน
ครับ
สังคมมุสลิมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ก็เป็นงานที่ทำกันต่อเนื่องมายาวนานถึงเจ็ดปีแล้วนะครับเนาะ
ครับ อืมครับ
ก็ถือว่าเป็นงานที่ได้รับการ สนับสนุนนะครับจาก
ครับ
พี่น้อง ที่ผู้ออกซะกาตนะครับแล้วก็
ครับ
เป็นการ
อืมอืม
ได้แสดงน้ำจิตน้ำใจให้กับพี่น้องที่รับสกาดนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับกองทุนสกาดจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
ครับ ครับ
ก็พี่น้องครับวันนี้นะครับเรา จะไป เยี่ยมเยียนนะครับมัสยิดที่ แม่สายนะครับมัสยิดบ้านถ้ำนะครับเนาะ
โอ้มาชาอัลลอฮ์ <laughs> ครับ
ก็ ก็ อยากจะให้พี่น้องได้เห็นนะครับวิถีของพี่น้องการอพยพของพี่น้องในพื้นที่อำเภอแม่สายว่า มีมาจะใดนะครับนะว่าเขาอพยพมาอยู่ในพื้นที่นี้อย่างไรนะครับเราลองไปติดตามจากสกู๊ปครับ
ครับ ครับ
ครับพี่น้องครับก็ก่อนที่จะไปที่บ้านถ้ำนะครับผมก็อยากจะให้พี่น้องนะครับไปรับชมรับฟังนะครับการอ่านกุรอานสำเนียงจีนนะครับในยุคแรกๆของพี่น้องมุสลิมชาวจีนที่อพยพมานะครับก็จะมีการอ่านอัลกุรอานสำเนียงแบบนี้นะครับซึ่งฟังแล้วอาจจะขัดหูพ่องนะครับก็ มันเป็นวิถีของแต่ละพื้นที่นะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสอย่างนักๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นวิถีแรกๆเริ่มของ มุสลิมจีนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ได้ หายไปแล้วนะครับ ครับก็ลอง รับฟังรับชมดูกันก่อนนะครับว่า วิถีของการอ่านกุรอานของพี่น้องมุสลิมชาวจีนในยุคก่อนๆนี่อ่านอย่างไรนะครับผมก็ไปฟังกันก่อนนะครับผม
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك.
فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث.
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือการอ่านกุรอานนำละหมาดนะครับในยุค ที่ผมยังเด็กเล็กน้อยนะครับซึ่งยุคก่อนนั้นนะครับก็ไม่มีนะครับอิหมัมที่เป็นคนทางภาคกลางหรือคนทางภาคใต้นะครับก็จะเป็นอิหมัมจีนที่มานำละหมาดนะครับก็สำเนียงก็ประมาณนี้นะครับ ครับช่วงต่อไปก็ไปเลยครับไปติดตามชมนะครับ วิถีชีวิตของมุสลิมที่ มัสยิดบ้านถ้ำนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับชมสกู๊ปได้เลยครับผม วันนี้พาพี่น้องมาที่อำเภอแม่สายนะครับมาเยี่ยมมัสยิดบ้านถ้ำนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับเอามาร่วมกันสืบค้นนะครับประวัติของชุมชนเป็นจะได้พ่องนะครับไปติดตามหมู่บ้านถ้ำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายถือได้ว่าเป็นชุมชนแรกเริ่มที่เป็นศูนย์อพยพของทหารจีนกองพลเก้าสิบสามในพื้นที่อำเภอแม่สายอยู่ในเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสภาพภูมิประเทศสวยงามประกอบด้วยทิวเขาป่าไม้ตลอดจนแหล่งต้นน้ำและสภาพทางธรรมชาติอันสมบูรณ์ ในหมู่บ้านแห่งนี้มีมัสยิดดารุลฮุดาบ้านถ้ำตั้งแต่งานเคียงคู่อยู่ร่วมกับวัดจีนชื่อวัดกวนยีซื่อและบริเวณหน้ามัสยิดเป็นที่ตั้งของโรงเรียนจีนเจียนหัวที่มีมูลนิธิบ้านถ้ำเพื่อการกุศลเป็นเจ้าของโดยใช้หลักสูตรการเรียนการสอนหลักสูตรเดียวกับโรงเรียนกวางฟู่วิทยาคมที่ตั้งอยู่ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายมัสยิดดารุลฮุดาบ้านถ้ำสันติสุข เป็นแห่งมัสยิดหนึ่งทางภาคเหนือตอนบนสุดซึ่งชุมชนแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่มากกว่าหกสิบปีที่มีพี่น้องมุสลิมไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่มีสัปบุรุษประมาณสิบกว่าหลังคาเรือนประชากรมุสลิมมีประมาณ ห้าถึงหกสิบ คนขึ้นไป ทะเบียนขึ้นกับกรมการศาสนาอย่างถูกต้องเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ตำบลป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มุสลิมส่วนใหญ่ในพื้นที่เป็นชาวจีนที่อพยพมาพร้อมกับทหารจีน เล่ากันว่าในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กิ่งอำเภอแม่สายได้รับยกฐานะให้เป็นอำเภอ ในปีเดียวกันนั่นเองแม่สายก็ได้เป็นศูนย์รับผู้อพยพซึ่งทหารกองพล เก้าสิบสาม จากยูนาน ซึ่งพ่ายแพ้สงครามต่อคอมมิวนิสต์ในประเทศจีน แตกหนีเข้าพม่าและถูกพม่าผลักดันถอยร่นออกมาจากชายแดนด้านตะวันตกของอำเภอแม่สาย ชาวแม่สายได้เห็นเครื่องบินพม่าทิ้งระเบิดบนสันเขาหลังตลาดแม่สายอยู่นานนับสัปดาห์ ก่อนที่รัฐบาลไทยจะตัดสินใจรับทหารจีนเข้ามาเป็นประชากรรุ่นใหม่ของประเทศ โดยจัดที่อยู่คือที่บ้านถ้ำทหารกองพล เก้าสิบสาม เหล่านี้คือบรรพบุรุษชาวไทยเชื้อสายจีนยูนาน ในบ้านถ้ำตลาดใหม่หน้าอำเภอแม่สาย บ้านห้วยไค้และบ้านดอยแม่สลองและอำเภอแม่จัน ที่พิเศษอย่างหนึ่งหากมาถึงชุมชนมัสยิดแห่งนี้สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ จาก ความเป็นมาของมัสยิดกับชุมชนมุสลิมแห่งนี้นะครับ จะเป็น ชุมชนที่น่าสนใจนะครับ แถมอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำถ้าหากว่ามาที่มัสยิดบ้านถ้ำนี้นะครับ คือเกี๊ยวซ่านะครับ ซึ่งเป็นเกี๊ยวซ่าที่สูตรของชาวจีนยูนานจริง ๆ ซึ่งคงจะหากินที่ไหน ค่อนข้างจะยากนะครับ นอกจากความกรอบนุ่มของแป้งแล้วนะครับ ไส้ของมันนะครับก็ยังมีผักนะครับ ผมจะจิ้มให้ดูนะครับ นะครับ แล้วเราก็เอา ใส่ปากครับ หอมครับ รสชาติของ ที่นี่คนจีนยูนานเป็นฮ้องโกทีนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะฮ้องว่าเกี๊ยวซ่า ปัจจุบันพี่น้องที่มีความหลากหลายทางด้านศาสนาหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมก็ยังคงอยู่ร่วมกันด้วยกับความรักความสามัคคีในหมู่บ้านแห่งนี้ ด้วยกับความรักความเข้าใจการใส่ใจซึ่งกันและกัน จึงทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่น่ามาเยือน ชุมพลศรีสมบัติครับ ครับก็เป็นมัสยิดแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่แรกๆนะครับที่ทางทหารกองพล เก้าสิบสาม นะครับ
อ๋อไปถึงปูนเลยเนาะอืมอืม
ก็ได้ อพยพเข้ามาแล้วก็ทางราชการนะครับ
ครับ
ก็ได้จัด พื้นที่บ้านถ้ำนะครับเป็นพื้นที่หนึ่งที่รองรับกองพล
ครับ
เก้าสิบสาม ซึ่งเขาก็จะมีมุสลิมส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
จำนวนเล็กน้อยนะครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ
มาได้ทั้งหมดครับเป็นจำนวนประมาณสักไม่เกินสิบครอบครัวนะครับ
ครับครับ อ๋อครับครับ
ก็ได้มาสร้างมัสยิดไว้นะครับเพื่อให้เป็นศูนย์รวมของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่นะครับแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าในข้างๆพื้นที่นั้นก็จะมี
ครับครับ ครับ
โรงเรียนจีนนะครับหรือวัดจีนนะครับเส้าหลินนะครับอยู่ร่วมกันนะครับ
ครับ <chuckles> ครับครับ เหมาะเลยงาม
คือเขาก็จะเห็นในสังคมล้านนานะครับ ก็จะมีการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ทุกที่นะครับทุกที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านยางหัวฝายนะครับ มีวัดมีโบสถ์มีมัสยิดนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้มาตลอดนะครับเนาะครับพี่น้องครับ
อืม
ก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
ในส่วนที่เราได้เห็นนะครับกับการทำงานขับเคลื่อนของ พี่น้องมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราก็เห็นความเข้มแข็งนะครับในการทำงานนะครับบอกว่าจะเรื่องของกองทุนซะกาตบอกว่าจะเป็นในเรื่องของ หลายเรื่องนะครับในการทำงานขับเคลื่อนนะครับไอ้เรื่องว่าในเชียงใหม่เขานี่มัน
ครับก็ผมมามองเห็นของทุนสกาดในมุมหนึ่งครับตอนนี้เรากำลังมาพิจารณาเรื่องของของทุนสกาดฝ่ายการศึกษาครับผมเนาะในการที่จะรวบรวมเยาวชนของเราอยู่ในกองอยู่ในกลุ่มของกลุ่มรายครับผมเนาะของกองทุนสกาดเพื่อจะได้นำเสนอหรือว่ารับเรื่องราวต่างๆของเยาวชนที่มีสิทธิรับสกาดว่าเขามีเป้าหมายมีความต้องการหรือว่าเขาต้องการจะนำเสนออะไรอย่างครับไปเป็นการเวทีแลกเปลี่ยนครับโตครับผม
ครับ ครับ ครับในกองทุนซะกาตนะครับก็จะมีการแบ่ง
ครับ ครับ
แบ่งไอ้หมวดหมู่ไว้นะครับเนาะ
ใช่ครับประเภทเนาะ
ประเภทนะครับประเภทก็มีประเภทที่ว่าเยี่ยมเยียนเดือนละห้าร้อยเป็นของประเภทสังคมสงเคราะห์ได้เลยเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ยังมีประเภทหนึ่งที่น่าสนใจคือประเภทส่งเสริมอาชีพนะครับ
ส่งเสริมอาชีพต่อยอดอาชีพ
ซึ่งก็เฮา ตั้งคณะกรรมการกองทุนซะกาตนะครับก็จะไปค้นหานะครับผู้ที่มีอาชีพแล้ว
ครับ
ทำยังไงจะให้อาชีพเขามั่นคงนะครับ
ครับ
และยั่งยืนนะครับตลอดไปนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
โดยสักวันหนึ่งนะครับการค้าขายของเขาเนี่ยจะมีสิริมงคลหรือจะมีบารักัตนะครับ
ได้การเพิ่มพูนเนาะ
จากมือล่างขึ้นมาเป็นมือบนนะครับผม
อืม ครับใช่ครับ
อันนี้คือการขับเคลื่อนของกองทุนซะกาตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ได้เห็นการทำงานมาอย่างยาวนานนะครับอย่างที่ว่าไปแล้วครับเจ็ดปีน้อยเลิศเนาะ
เจ็ดปีครับใช่ครับ
น้อยเลิศพอจะสรุปได้ครับว่ากองทุนซะกาต น่าจะไปในทิศทางไหนต่อไปครับ
ครับปีนี้กองทุนซะกาตก็มีนโยบายที่ดีครับว่าหนึ่งคือส่งเสริมชุมชนเนาะเป็นด่านแรกในการ support ดูแลของคนในชุมชนว่าญาติพี่น้องเนาะหรือว่าเพื่อนบ้านดูแลซึ่งกันและกันก่อนเนาะและกองทุนมัสยิดช่วยเหลือซึ่งกันและก่อนกันก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ขับเคลื่อนสู่กองทุนซะกาตครับผมนโยบายดีมากครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับผมก็คงจะหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับไอ้เลิศขอช่วยดูแลด้วยนะครับผม
ครับ ครับผมครับ ครับก็คงได้ขอความเมตตาอัลเลาะห์ตะอาลาเนาะให้เขาได้อยู่ในความมั่นคงในศาสนานี้และอยู่ในความเมตตาได้รับการดูแลจากพระองค์ครับตลอดต่อตลอดต่อไปครับผมครับอินชาอัลลอฮ์ครับผมครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ
يا الله يا رحمن يا رحيم.